ในหลวงพระราชินีพระราชทานรถตรวจหาเชื้อโควิด -19 กลุ่มเสี่ยงตลาดกุ้งสมุทรสาคร พร้อมส่องเลขรถพระที่นั่ง เลขเครื่องบินต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคมนะคะ เพจพระลานโพสต์ข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ส่งรถพระราชทานตรวจหาเชื้อชีวนิรภัย ลงพื้นที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครทันที เพื่อทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กลุ่มผู้ที่พักอาศัยและเก็บตัวอย่างประชาชนกลุ่มเสี่ยงในตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีประชาชนและแรงงานต่างด้าวมาใช้บริการจำนวนมาก จนถึงขณะนี้เวลาประมาณ 13 นาฬิกาพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้ว 876 คน ทั้งนี้รถพระราชทานตรวจหาเชื้อชีวนิรภัยจำนวน 13 คัน มีความพร้อมด้วยวัสดุอุปกรณ์สำหรับการเก็บตัวอย่าง นี่เลยนะคะบรรยากาศที่การตรวจหาเชื้อโควิด -19 คนไปเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวนะคะ และแน่นอนนะคะ นอกจากจะไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้วนะคะ ก็ส่องทะเบียนรถพระราชทานนี้เลยนะคะ นั่นก็คือทะเบียนนะคะ 9971 นะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ ก็ส่องทะเบียนเลขรถพระที่นั่ง แล้วก็เลขเครื่องบินพระที่นั่งนะคะ หรือยานพาหนะของพระองค์นะคะ ที่ไปมอบพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ แก่ผู้สำเร็จราชการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้นะคะ ประจำปี 2559 นะคะ ถึงปี 2560 นะคะ ระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2563 นะคะ โดยทั้งสองพระองค์นะคะ ใช้รถพระที่นั่งคันนี้นะคะ นั่นก็คือรยล3นะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ ชาวเชียงใหม่เฮงมาแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ 03 นะคะ เต็มๆเลยนะคะ งวดนี้นะคะ เลขรถพระที่นั่งที่ใช้ในภารกิจที่ภาคใต้นะคะ นั่นก็คือรยล3นะคะ แล้วก็เลขรถพระที่นั่งคันนี้นะคะ 1ดอเด็ก 1991 นะคะ นี่เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ เลขรถพระที่นั่งคันนี้นะคะ บรรดาคอหวยนี่ก็ส่องเช่นกันนะคะ ซึ่งเลขที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเลข 19 99 91 66 10 11 เลขพวกนี้เกลี้ยงแผงนะคะที่ภาคใต้นะคะ และก็การเสด็จพระราชดำเนินไปมอบปริญญาบัตรในครั้งนี้ของทั้งสองพระองค์นะคะ ประทับเครื่องบินพระที่นั่งลำนี้นะคะ ซึ่งมีเลขติดข้างๆนะคะคือ 90411 นะคะ นี่เลยนะคะลำนี้นะคะ 90411 นะคะ นี่เลยนะคะเลขเครื่องบินพระที่นั่งที่พระองค์ นั่งไปทำภารกิจนะคะ และเมื่อเสร็จภารกิจมอบปริญญาบัตรแล้วนะคะก็ ทรงขับเครื่องบินพระที่นั่ง ลำดังกล่าวกลับกรุงเทพมหานครนะคะ 90411 นะคะนี่เลยนะคะช่อง 3A VARIETY รวบรวมมาให้ท่านแบบจุใจเลยนะคะ ก็ขอท่านได้ขอท่านเฮงนะคะขอให้เลขมงคลเหล่านี้นำโชคมาให้กับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ